แมงมันมีแปดขา ส่วนแมลงนั้นมีหกขา แมลงสาบมันมีหกขา แมงมุมมันมีแปดขา มีหกขาเรียกว่าแมลง มีแปดขาเรียกว่าแมง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนจ้า ยินดีต้อนรับสู่ชั้นเรียนอนุบาล1/1ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเล่น มาเรียนรู้อยู่ที่บ้านในสถานการณ์โควิดไปกับโลกของแมลงนั่นเองค่ะเด็กๆ ยังไม่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีกิจกรรมสนุกๆ คุณครูจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรม Cooking Bread ค่ะ นั่นก็คือแต่งหน้าขนมปังเป็นเจ้าแมลงแสนน่ารักกันค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมทำกิจกรรมแล้วไปกันเลยจ้า
Insect. Insect.
แมลง แมลงคือสัตว์ที่มี6ขา หรือมีขา3คู่ มีหนวด มีปีก ลักษณะของแมลงนะคะ ลักษณะเด่นเลยจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะ ได้แก่ส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้องนั่นเองค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของแมลงส่วนแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ ส่วนหัวนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ส่วนหัวของแมลงนะคะ ก็จะมีตา มีปาก มีหนวดค่ะ ซึ่งอวัยวะเหล่านี้นะคะ มีหน้าที่ไว้รับสัมผัสนะคะ และไว้กินอาหารนั่นเองค่ะ ค่ะ และส่วนต่อไปก็คือส่วนอกนะคะ อกของแมลงนะคะ จะมีปีกนะคะ2คู่ และมีขา6ขา จริงหรือเปล่า เรามานับกันค่ะ 1 2 3 4 5 6มี6ขาจริงๆด้วยค่ะ และเจ้าปีกและขานี้นะคะ ใช้สำหรับเคลื่อนที่นะคะ ทำให้แมลงนะคะ เคลื่อนที่ไปยังที่ต่างๆนะคะ และส่วนประกอบส่วนสุดท้ายนะคะ คือส่วนท้องของแมลงค่ะ เรานะคะจะมองเห็นนะคะ ส่วนท้องของแมลงนะคะ เป็นลักษณะปล้องๆค่ะ และมีเปลือกห่อหุ้มภายนอกไว้ป้องกันอวัยวะภายในนั่นเองค่ะ อวัยวะส่วนท้องนะคะ ก็จะมีหน้าที่ช่วยย่อยอาหารและสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ ประเภทของแมลง เด็กๆรู้ไหมคะว่าแมลงแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะ เรามาดูกันเลยค่ะ แมลงนะคะจะแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ค่ะ แมลงบกและแมลงน้ำค่ะ เรามาดูแมลงประเภทแรกเลยค่ะ แมลงบก คือแมลงที่มีวงจรชีวิตนะคะ อาศัยอยู่บนบกค่ะ เช่น มด ผีเสื้อ จักจั่น เป็นต้นค่ะ และแมลงน้ำ คือแมลงนะคะที่มีช่วงวงจรชีวิตอยู่ในน้ำนั่นเองค่ะ ได้แก่แมลงปอ แมลงดานาค่ะ ประโยชน์และโทษของแมลง เรามาดูประโยชน์ของแมลงกันก่อนเลยค่ะ แมลงบางชนิดนะคะ เช่น ผึ้ง ผีเสื้อ ต่อ แตน จะช่วยผสมเกสรดอกไม้นะคะ หรือพืชพันธุ์ของเรานะคะ ให้ออกดอกออกผลนั่นเองค่ะ แมลงนะคะยังช่วยนะคะ สร้างผลผลิตนะคะ เรานะคะสามารถนำมาเป็นอาหาร เช่น รังผึ้ง น้ำผึ้ง รังไข่มดแดง ด้วงหนอน และยังใช้ผลิตยาหรือเครื่องสำอางต่างๆได้อีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ แมลงบางชนิดนะคะ อย่างเช่น ปลวก มดนะคะ ที่อาศัยทำรังอยู่ใต้ดินนะคะ ก็จะช่วยนะคะ กัดกินซากสิ่งปฏิกูล ใบไม้ หรือซากสัตว์ที่ตายแล้วนะคะ ที่อยู่ในดินนะคะ ทำให้ดินร่วนซุย ทำให้มีสารอาหารบำรุงต้นไม้พืชพันธุ์ให้เติบโตสวยงามอีกด้วยค่ะ แมลงนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์มากมายแล้วนะคะ ก็ให้โทษกับเราได้เช่นกันค่ะ อย่างเช่นแมลงนะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ จะสามารถทำลายพืชผลการเกษตรนะคะ เพราะเจ้าแมลงนี่แหละค่ะ จะไปกัดกินใบลำต้นหรือผลของพืชที่เราปลูกไว้นะคะ ทำให้เกิดความเสียหายค่ะ และแมลงนะคะยังเป็นพาหะนำโรคนะคะ มาสู่คน เช่น ยุง เวลาโดนกัดเข้านะคะ ก็จะทำให้เราเกิดอาการคัน แสบและก็บวมแดงค่ะ และยังอาจได้รับเชื้อโรคจากแมลงต่างๆนะคะ แล้วก็จะทำให้เรานะคะป่วยไม่สบายนั่นเองค่ะ และแมลงบางชนิดนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ เห็นรังนะคะของแมลงนะคะ เด็กๆอย่าเข้าไปเล่นไปใกล้เด็ดขาดนะคะ อย่างเช่นรังผึ้งหรือรังมดค่ะ เพราะเด็กๆอาจจะได้รับอันตรายถูกเจ้าแมลงนะคะ กัดต่อยเป็นแผลพุพองนะคะ และบางรายนะคะ อาจถึงตายได้เลยนะคะ ถ้าเกิดอาการแพ้หนักค่ะ ได้เวลามาสนุกกับกิจกรรม Cooking Bread กันแล้วจ้า เราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ได้แก่ขนมปังแผ่นค่ะ แยมค่ะ และไม้จิ้มกับเม็ดเยลลี่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสร้างสรรค์นะคะ เจ้าแมลงแสนน่ารักบนแผ่นขนมปังกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ ให้เด็กๆนะคะ นำแผ่นขนมปังนะคะ วางลงบนจานค่ะ จากนั้นนะคะ บีบแยมนะคะ สร้างนะคะ วาดเป็นโครงร่างของแมลงตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานะคะก็จะใช้แยมอีกนะคะ บีบนะคะ ตกแต่งนะคะ ในส่วนของปีกของลำตัว ส่วนขาแล้วก็ตกแต่งปากนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้ไม้นะคะ ไม้จิ้มนะคะ ค่อยๆช่วยเขี่ยหรือเกลี่ยนะคะ ให้เป็นรูปทรงรูปร่างนะคะ ของแมลงตามที่เด็กๆชอบได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เด็กๆมีเม็ดเยลลี่ก็สามารถนำมาตกแต่งเป็นส่วนของตาของเจ้าแมลงให้ดูน่ารักได้ทั้งความสนุกและแถมยังอิ่มท้องอีกด้วยค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ชวนคนที่บ้านนะคะ มาทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันด้วยนะคะ ค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมส่งรูปภาพกิจกรรมนะคะ ที่ได้ทำนะคะ ส่งมาทักทายคุณครูนะคะ ทางกลุ่มไลน์ชั้นเรียนของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ ขอให้มีความสุขนะคะ อยู่ที่บ้านในสถานการณ์โควิดกันทุกคนนะคะ
แมงมันมีแปดขาส่วนแมลงมันมีหกขาแมลงสาบมันมีหกขา แมงมุมมันมีแปดขา มีหกขาเรียกว่าแมลง มีแปดขาเรียกว่า